เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องของเมย์หญิงสาววัย 27 ปี นักข่าวสายสืบสวนสอบสวน เธอย้ายเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งใหม่ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง แม้ชีวิตของเธอจะดูสงบเงียบ แต่ในใจของเมย์กลับเต็มไปด้วยความกังวล เธอทำงานหนักเพื่อพิสูจน์ตัวเองในแวดวงข่าวสารที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน และช่วงนี้เธอกำลังเขียนบทความเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมที่ไม่เคยถูกไขให้กระจ่าง เป็นคดีที่เกิดขึ้นมากว่า 20 ปีที่แล้ว และยังคงเป็นปริศนาที่ผู้คนอาจลืมเลือนไป คืนหนึ่งขณะที่เมย์ทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เสียงนั้นทำให้เธอสะดุ้งเพราะมันเป็นเวลาที่ดึกมากแล้วเมย์มองไปที่หน้าจอโทรศัพท์เพื่อดูเบอร์ที่โทรเข้ามา แต่เบอร์นั้นกลับเป็นเบอร์ที่ไม่รู้จักและไม่มีชื่อปรากฏขึ้น เมย์รับสายพร้อมกับน้ำเสียงงุนงง แต่ไม่มีใครตอบกลับจากปลายสาย มีเพียงเสียงลมหายใจแผ่วเบาที่ดังลอดเข้ามา เมย์พยายามถามซ้ำหลายครั้งว่าปลายสายเป็นใคร แต่สิ่งที่เธอได้กลับมาเป็นเพียงความเงียบงัน เมย์จึงตัดสินใจวางสายไป ไม่กี่นาทีต่อมาโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เมย์เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เธอก็รับสายอีก แต่ครั้งนี้มีเสียงแปลกๆดังขึ้นจากปลายสาย มันเป็นเสียงที่เหมือนเสียงกระซิบของผู้หญิงคนหนึ่ง เสียงนั้นเบาและฟังดูราวกับคนพูดอยู่ห่างจากโทรศัพท์มากๆ ช่วยด้วย เขาฆ่าฉัน ก่อนที่สายจะถูกตัดไป เมย์นั่งนิ่งอยู่ชั่วขณะก่อนจะพยายามหาคำอธิบายให้กับเหตุการณ์นี้ เธอคิดว่าอาจจะเป็นคนโทรมาแกล้ง แต่เมื่อวันถัดมาเสียงปริศนาจากโทรศัพท์ก็กลับมาอีกครั้ง และคราวนี้มันกลับมาพร้อมกับเบาะแสบางอย่างที่ทำให้เมย์เริ่มสืบค้นต่อ เสียงกระซิบที่เธอได้ยินเมื่อคืนก่อนทำให้เธอนึกถึงคดีฆาตกรรมที่เธอกำลังเขียนถึงอยู่ คดีนั้นเกี่ยวข้องกับหญิงสาวชื่อลิน ที่หายตัวไปเมื่อกว่า 20 ปีก่อน หลังจากที่เธอหายตัวไป มีข่าวลือว่าเธอถูกฆาตกรรมอย่างโหดร้าย แต่ไม่มีใครสามารถหาศพของเธอเจอ และคดีนี้ก็ถูกปิดไปในที่สุด เมย์เริ่มรู้สึกเชื่อมโยงระหว่างเสียงปริศนานั้นกับคดีที่เธอกำลังเขียนบทความ เธอตัดสินใจสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับโทรศัพท์เก่าๆ และพบว่าหมายเลขที่โทรมาหาเธอนั้นถูกยกเลิกไปแล้วเมื่อหลายสิบปีก่อน มันเป็นหมายเลขที่เคยถูกใช้โดยลินหญิงสาวที่หายตัวไป เมย์ตกใจเมื่อรู้ว่าเธอได้รับโทรศัพท์จากหมายเลขที่ไม่มีอยู่แล้ว เธอเริ่มตระหนักว่าเรื่องนี้ เธออาจได้รับการติดต่อจากวิญญาณของลินที่พยายามจะสื่อสารกับเธอ ในคืนต่อมาเสียงโทรศัพท์ปริศนากลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้เสียงของลินชัดเจนยิ่งขึ้น เธอพูดถึงเหตุการณ์ในคืนที่เธอหายตัวไปว่า เขาพาฉันไปที่บ้านหลังนั้น ฉันหนีออกมาไม่ได้ เสียงนั้นแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เมย์ตัดสินใจที่จะสืบสวนเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เธอเริ่มค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับลิน และพบว่าเธอเคยอาศัยอยู่ในบ้านเก่าหลังหนึ่งที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมือง บ้านนั้นเป็นของครอบครัวที่ร่ำรวย แต่ปัจจุบันถูกทิ้งร้างไปนานแล้ว เมย์ตัดสินใจไปสำรวจบ้านหลังนั้นด้วยตัวเอง เมื่อเธอมาถึงบ้านเก่า บรรยากาศรอบข้างเต็มไปด้วยความเงียบและความหนาวเย็น บ้านไม้ที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายปี ทำให้ทุกอย่างดูรกร้างและน่ากลัว แต่เมย์ยังคงเดินเข้าไปในบ้าน ภายในบ้านเธอพบกับร่องรอยของการถูกทิ้งร้าง แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ เธอพบกับหลักฐานบางอย่างที่เชื่อมโยงไปถึงคนที่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของลิน เธอพบกระเป๋าของลินที่ถูกซ่อนอยู่ใต้พื้นห้องนอน กระเป๋านั้นยังคงมีของใช้ส่วนตัวที่ลินใช้ก่อนจะหายตัวไป ขณะที่เมย์สำรวจห้องต่างๆของบ้าน เสียงโทรศัพท์ปริศนาก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงกระซิบของลินดังขึ้นในหูของเธอ ฉันยังไม่ไปไหน เมย์รู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาในห้อง เธอรู้สึกเหมือนมีใครบางคนอยู่ข้างหลังเธอ เธอหันกลับไป และเห็นเงาของลินยืนอยู่ตรงมุมห้อง เงานั้นมองมาที่เธอด้วยความเศร้าและความเจ็บปวด ลินพยายามจะพูดบางอย่าง แต่เสียงของเธอไม่สามารถเปล่งมาเป็นคำที่ชัดเจนได้ เมย์เริ่มรู้สึกได้ว่าวิญญาณของลินยังคงติดอยู่ในบ้านหลังนี้ รอคอยให้ความจริงเปิดเผย เมย์จึงตัดสินใจที่จะใช้ข้อมูลที่เธอพบในการเขียนบทความ เปิดโปงความจริงเกี่ยวกับการหายตัวไปของลิน เมื่อบทความของเมย์ถูกเผยแพร่ ตำรวจก็กลับมาเปิดคดีนี้อีกครั้ง และในที่สุดก็พบว่า ลินถูกฆาตกรรมโดยคนใกล้ชิดกับเธอที่สุด ชายผู้ที่เธอไว้ใจที่สุด ความจริงถูกปกปิดมานานกว่า 20 ปีได้รับการเปิดเผยและฆาตกรก็ถูกจับกุม หลังจากความจริงถูกเปิดเผยแล้ว สายปริศนาจากลินก็หายไป เมย์รู้ว่าวิญญาณของลินได้รับความยุติธรรมแล้วและเธอก็ได้ไปสู่สุคติ แม้เรื่องราวนี้จะจบลงด้วยความสงบ แต่มันยังคงถูกทิ้งร่องรอยไว้ในใจของเมย์ เสียงสะท้อนจากอดีตที่เธอได้ยินในคืนนั้น จะไม่มีวันเลือนหายไปจากความทรงจำของเธอ ในเมืองเล็กๆที่ดูเงียบสงบ มีตรอกแคบๆสายหนึ่งที่ถูกซ่อนอยู่ระหว่างตึกเก่าที่ทรุดโทรม ตรอกนั้นมีชื่อเสียงอันเลื่องลือในหมู่คนท้องถิ่นว่าเป็นตรอกแห่งความตาย ชื่อที่ชาวบ้านเรียกกันนี้ไม่ใช่เพียงแค่คำล้อเล่น แต่เป็นเพราะมีหลายคนที่เข้ามาในตรอกนี้และไม่เคยกลับออกมาอีกเลย มิ้นท์หญิงสาววัย 25 ปีที่เป็นยูทูบเบอร์ผู้ชื่นชอบเรื่องลึกลับและปริศนาที่น่าหวาดกลัว เธอได้ยินเรื่องเล่าถึงตรอกนี้จากเพื่อนๆที่บอกว่ามันเป็นที่ที่ไม่มีใครกล้าเดินเข้าไป บางคนว่ามันเป็นตรอกที่ซ่อนทางไปสู่โลกแห่งวิญญาณ ใครที่เดินเข้าไปจะถูกดึงเข้าสู่ความตาย เพื่อนของเธอเล่าให้ฟังด้วยน้ำเสียงหวาดกลัว แต่สำหรับมิ้นแล้ว นั่นกลับเป็นสิ่งที่ทำให้เธอตัดสินใจว่าเธอจะต้องเข้าไปสำรวจด้วยตัวเอง ในวันหยุดสุดสัปดาห์มิ้นเดินทางมายังเมืองเล็กๆที่เป็นที่ตั้งของตรอกนี้ เธอติดต่อกับแอนเพื่อนสนิทที่เติบโตมาในเมืองนี้ แอนพยายามเตือนมิ้นไม่ให้เข้าไปในตรอกแห่งนั้น เพราะเธอเคยได้ยินเรื่องราวที่น่ากลัวจากคนในท้องถิ่นมากมาย เกี่ยวกับคนที่หายตัวไปหลังจากเข้าไปในตรอก มันไม่ใช่แค่ตำนานนะมิ้น มีคนหายไปจริงๆหลายคนแล้ว แอนพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด บางคนเป็นคนในหมู่บ้านนี้ บางคนเป็นนักท่องเที่ยวที่ไม่รู้เรื่อง แต่ทุกคนที่เข้าไป ไม่มีใครกลับออกมาเลย มิ้นฟังเรื่องราวที่แอนเล่าแต่ความอยากรู้ของเธอกลับเพิ่มขึ้นไปอีก เธอตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าจะไปสำรวจตรอกนั้นด้วยตัวเอง เมื่อมาถึงหน้าตรอกแห่งความตาย มิ้นพบว่ามันดูเหมือนตรอกแคบๆทั่วๆไป ไม่มีสิ่งใดที่ดูผิดปกติ ตรอกนี้มีผนังอิฐเก่าทรุดโทรมทั้งสองข้าง มันมืดทึบและเต็มไปด้วยขยะที่ถูกทิ้งไว้นาน แต่บรรยากาศรอบๆตรอกกลับเงียบจนผิดปกติ ราวกับว่ามันถูกตัดขาดจากโลกภายนอก มิ้นสูดหายใจลึกๆก่อนจะก้าวเข้าไปในตรอก ความเงียบงันที่เธอรู้สึกตั้งแต่ก้าวแรกทำให้เธอรู้สึกหนาวแปลกๆ แต่เธอก็ยังคงเดินต่อไปเรื่อยๆ ขณะที่เธอเดินเข้าไปในตรอก ความรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังเฝ้ามองเธออยู่ตลอดเวลาก็เกิดขึ้น ในขณะที่เธอเดินไปนั้น ตรอกก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างประหลาด เสียงฝีเท้าของเธอดังก้องในตรอกที่เงียบสงัด แต่มันกลับฟังดูเหมือนมีฝีเท้าอื่นๆที่กำลังเดินตามเธออยู่ เธอหยุดเดินและหันกลับไปดูแต่ก็ไม่พบใคร มิ้นตัดสินใจตะโกนถามว่านั่นใคร แต่กลับไม่มีเสียงตอบมา เธอพยายามควบคุมสติและเดินต่อไป แต่ยิ่งเธอเดินไปไกลเท่าไหร่ ตรอกก็ยิ่งแคบและมืดมากขึ้น ผนังอิฐทั้งสองข้างดูเหมือนจะขยับเข้ามาใกล้เธอทีละน้อย จนเธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกบีบอัดจากทั้งสองข้าง และแล้วทันใดนั้นเสียงกระซิบเบาๆก็ดังขึ้นจากข้างหลังเธอ ออกไป อย่าอยู่ที่นี่ เสียงนั้นแผ่วเบาและน่าขนลุก เธอหันกลับไปมองอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอเห็นเงาของใครบางคนที่ยืนอยู่ปลายตรอก ร่างนั้นดูสูงกว่ามนุษย์ปกติ มินเริ่มรู้สึกถึงความหวาดกลัว เธอรีบเดินกลับไปทางที่เธอเข้ามา แต่ยิ่งเธอเดินเท่าไหร่ ตรอกก็ยิ่งเหมือนจะยืดยาวขึ้นเรื่อยๆ ราวกับมันไม่มีที่สิ้นสุด ขณะที่เธอวิ่งไป เสียงฝีเท้าของเธอก็เริ่มดังสลับกับเสียงของฝีเท้าใครบางคนที่วิ่งตามหลังมา ทันใดนั้น เธอก็ล้มลงกับพื้น ผนังทั้งสองข้างของตรอกที่บีบเข้ามาใกล้ทำให้เธอหายใจไม่ออก ร่างกายของเธอเริ่มรู้สึกหนักและขยับไม่ได้ เงานั้นปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันยืนอยู่ข้างเธอ เงาค่อยๆก้มลงมามองเธอและพูดว่า มึงเข้ามาทำไม มิ้นตกใจกลัวจนสลบไป เมื่อเธอตื่นขึ้นมา เธอพบว่าตัวเองนอนอยู่หน้าตรอก แสงแดดส่องลงมาที่ใบหน้าของเธอ เธอตกใจเมื่อพบว่าเธอสามารถออกมาจากตรอกนั้นได้ เธอลุกขึ้นและรีบกลับไปหาแอนทันที เมื่อมิ้นเล่าเรื่องทั้งหมดให้แอนฟัง แอนก็ตกใจมาก พร้อมกับพูดว่า เธอรู้ไหม ว่ามีคนเคยพยายามออกมาจากตรอกนั้น แต่ไม่มีใครเคยทำได้เหมือนเธอ บางทีเธออาจได้รับการช่วยเหลือจากวิญญาณบางตัวในตรอกนั้นก็ได้นะ แม้มิ้นจะออกมาจากตรอกได้ แต่เธอรู้ว่าตรอกแห่งนี้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องลี้ลับที่ชาวบ้านเล่าขานกัน มันเป็นที่ซ่อนของวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ รอคอยให้คนเข้ามาและไม่สามารถกลับออกไป แต่ในใจลึกๆของมิ้น เธอรู้ว่าเธออาจจะไม่ได้โชคดีแบบครั้งนี้เสมอไป และเงานั้นอาจจะยังคงเฝ้ารอการกลับมาของเธอ ในเมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่ใกล้แม่น้ำสายหนึ่ง มีศาลาไม้เก่าตั้งอยู่ริมฝั่ง ศาลาหลังนี้เป็นสถานที่ที่ชาวบ้านเคยใช้เป็นที่พักผ่อนและหลบแดดในช่วงกลางวัน แต่ในยามค่ำคืน โดยเฉพาะในคืนที่ไร้แสงจันทร์ ศาลาหลังนี้กลับเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เนื่องจากมีตำนานเล่าขานกันว่า วิญญาณของเจ้าของศาลาที่เสียชีวิตอย่างปริศนาจะปรากฏตัวขึ้นในคืนเดือนมืด และทุกคนที่เดินเข้าไป จะไม่มีวันได้กลับออกมาอย่างปลอดภัย การชายหนุ่มวัย 30 ปีที่เติบโตในเมืองนี้ แต่ย้ายออกไปทำงานในเมืองใหญ่หลายปีก่อน เขาเคยได้ยินเรื่องราวของศาลาริมน้ำต้องคำสาปตั้งแต่ยังเด็ก แต่ไม่เคยสนใจมากนัก หลังจากที่พ่อของเขาเสียชีวิต การตัดสินใจกลับมาบ้านเกิดเพื่อจัดการกับธุระต่างๆ รวมถึงการขายบ้านของครอบครัว เขาตั้งใจจะอยู่ในเมืองนี้เพียงอีกไม่กี่วัน แต่ความสงสัยในตำนานที่ได้ยินมาตลอดกลับดึงดูดให้เขาสนใจเรื่องราวของศาลาริมน้ำมากขึ้น ในคืนหนึ่งหลังจากงานศพของพ่อ การได้เจอกับเพื่อนเก่าของเขา นั่นก็คือต๋อง ที่เล่าให้ฟังอีกครั้งเกี่ยวกับเรื่องราวของศาลาต้องคำสาป ต๋องเตือนการอย่างจริงจังว่าอย่าเข้าไปใกล้ศาลาในคืนเดือนมืด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีข่าวลือว่ามีคนหายตัวไปอย่างลึกลับในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และทุกคนที่หายตัวไปต่างก็มีจุดเชื่อมโยงกัน คือพวกเขาเข้าไปในศาลาในคืนที่ไร้แสงจันทร์ การไม่ใช่คนที่เชื่อเรื่องผีหรือวิญญาณง่ายๆ เขามองว่ามันเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าต่อกัน เพื่อไม่ให้ใครเข้าไปในศาลาที่เก่าและอันตราย อย่างไรก็ตามความอยากรู้ของเขากลับกระตุ้นให้เขาตัดสินใจว่าเขาจะไปพิสูจน์ความจริงด้วยตัวเองในคืนนี้ คืนที่ไม่มีแสงจันทร์ การเดินลงไปยังริมฝั่งแม่น้ำที่เงียบสงบ เสียงน้ำที่ไหลเอื่อยๆและลมเย็นที่พัดผ่านทำให้บรรยากาศดูเงียบเหงาอย่างน่าประหลาด ศาลาริมน้ำที่เคยเป็นจุดท่องเที่ยวของเมือง ตอนนี้กลับดูเสื่อมโทรมและเงียบสงัด การมองไปรอบๆก่อนที่จะเดินเข้าไปในศาลา ภายในศาลาเต็มไปด้วยฝุ่นและความมืด แม้จะไม่มีอะไรผิดปกติที่มองได้ด้วยตาเปล่า แต่การกลับรู้สึกถึงบรรยากาศที่กดดันและวังเวง ความรู้สึกเหมือนมีสายตาของใครบางคนกำลังจ้องมองจากมุมมืดของศาลา เขาเดินไปยังขอบศาลาที่มองลงไปเห็นแม่น้ำ แต่ทันใดนั้นเสียงกระซิบก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ออกไปจากที่นี่ เสียงนั้นดูน่ากลัว ทำให้การสะดุ้งและหันกลับไปมอง แต่เขาไม่พบใครเลย ความเงียบสงบกลับมาอีกครั้ง แต่หัวใจของเขากลับเต้นแรงด้วยความกลัวที่ไม่สามารถอธิบายได้ การเริ่มรู้สึกไม่สบายใจและคิดว่าควรจะออกจากศาลาในตอนนั้นเอง แต่ก่อนที่เขาจะก้าวเท้าออกไป เขาเห็นเงาของผู้ชายคนหนึ่งปรากฏขึ้นตรงกลางศาลา เงานั้นดูเหมือนจะลอยอยู่ในอากาศ ใบหน้าของเงานั้นซีดขาวและดวงตาว่างเปล่าและเต็มไปด้วยความเศร้าและความโกรธ การพยายามขยับตัวเพื่อหนีออกไปจากศาลา แต่เขารู้สึกว่าร่างกายของเขาถูกตรึงไว้กับที่ เหมือนกับถูกกักขังไว้ด้วยพลังบางอย่าง เงานั้นค่อยๆเลื่อนเข้ามาใกล้เขามากขึ้น การรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาในร่างกาย เขารู้ว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับวิญญาณที่ไม่ยอมไปสู่สุคติ วิญญาณของเจ้าของศาลาที่ถูกฆาตกรรมและรอคอยการแก้แค้นมานานหลายปี การพยายามรวบรวมความกล้าและถามออกไปว่า ใครทำร้ายคุณ ผมจะช่วยคุณได้ยังไง วิญญาณนั้นหยุดนิ่งก่อนจะพูดเบาๆอีกครั้งว่า ฉันถูกทรยศ คนในหมู่บ้านทำร้ายฉัน และซ่อนความจริงไว้ แต่ความจริงต้องถูกเปิดเผย ทันทีที่วิญญาณพูดจบก็มีแสงสว่างวาบขึ้นรอบศาลา การรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ปล่อยเขาเป็นอิสระ เขารีบวิ่งออกจากศาลาและกลับไปยังหมู่บ้าน วันต่อมาการตัดสินใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประวัติของศาลาและเจ้าของเดิม เขาได้พบกับลุงเชิด ชายชราคนหนึ่งที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับศาลานี้ดี ลุงเชิดเล่าว่า เมื่อหลายสิบปีก่อนศาลานี้เคยเป็นของชายผู้หนึ่งที่มีอิทธิพลในหมู่บ้าน แต่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง ชายคนนั้นถูกฆาตกรรมอย่างโหดร้ายและมีการปกปิดความจริงโดยคนในหมู่บ้าน ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่หลังจากนั้นศาลาก็กลายเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ การรู้สึกว่าการที่เขาได้พบกับวิญญาณในคืนนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เขารู้ว่าวิญญาณของเจ้าของศาลายังคงรอคอยความยุติธรรม และเขาตัดสินใจที่จะช่วยเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับการฆาตกรรมในครั้งนี้ การเริ่มสืบสวนและรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีต เขาพบหลักฐานบางอย่างที่เชื่อมโยงไปถึงบุคคลที่มีอิทธิพลในหมู่บ้าน และในที่สุด ความจริงก็ถูกเปิดเผย คนที่เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมถูกนำตัวมารับโทษ หลังจากความจริงถูกเปิดเผย ศาลาริมน้ำก็กลับมาสงบอีกครั้ง และวิญญาณของเจ้าของศาลาก็ได้รับการปลดปล่อยจากการทรมานที่ยาวนาน แต่สำหรับการ ความทรงจำเกี่ยวกับคืนที่เขาเผชิญหน้ากับวิญญาณในศาลาริมน้ำจะไม่มีวันเลือนหายไปจากใจของเขา มันเป็นประสบการณ์ที่ทั้งน่ากลัวและสะท้อนให้เห็นถึงความอาฆาตของวิญญาณ ที่ยังคงรอคอยความยุติธรรม